ทีนี้ถ้าเกิดว่ามันไม่สงบ นั่งปั๊บมันปวดแข้งมันปวดขามัน คิดมาก ทีนี้เราเอาฉลาด เอาความเจ็บปวดรวดร้าวเอาความคิด ที่มันฟุ้งมันปรุงมันแต่งเนี่ย มาเป็นเครื่องมือทำให้ฉลาด ตอนนี้เพลินเพลินนะดูความคิดนี่เพลิน ถ้าดูเป็น ยิ่งคิดยิ่งรู้ความคิดเข้าไป ให้เห็นความคิด ในความคิด เห็นว่าความคิดในความคิด พอมันคิดปั๊บอย่าให้มีตัวเราเป็นผู้คิดให้รู้ว่ามันคิด ไม่ใช่เรา เมื่อเราได้ยินเสียงนกกาเหว่าร้องอยู่ในนี้ ไม่ใช่เราฟังได้ยิน ได้ยินก็ฟังคนละแนวกันตัวฟังอยู่ด้วยคนไม่ได้ยิน เขาว่าอย่างเมื่อหันได้ยินบ่ได้ยินอยู่บ่ได้ฟัง เออได้ยินก็ฟังคนละแนวกันได้บาดเนี่ย จากเราอย่างฟังอยู่จับความบ่ได้ นั่งอยู่มันคิดไปนอกมันคิดมันคิดลอยๆมาอันนั้นเรียกว่าธรรมารมณ์ภายนอกเข้ามาสู่จิตภายใน จิตก็คอยรับอารมณ์หูก็คอยรับเสียง ตาก็คอยเห็นรูปจมูกก็คอยได้ ได้กลิ่น เหม็นหอมเลือกไม่ได้ อนัตตาไม่ใช่ตัวตนของเราเขาเป็นเองทีนี้พอคิดเออความคิดนี่ก็อนัตตาเว้ยว่าซั่น มันคิดเองมันตัวบ่แม่นเฮามานั่งคิดได้ล่ะเฮาสิมานั่งจอบบนความคิดเราจะมานั่งจ้องมองดูมันคิดถ้าอย่างนี้ยิ่งคิดยิ่งฉลาดยิ่งรู้เท่าทันความคิด